กราบนมัสการพระเถรานุเถระพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้มีเกียรติและประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์ที่เคารพทุกท่านครับ บัดนี้ได้เวลาในการประกอบพิธีบวงสรวงขอขมาพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง และพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญเมืองสุรินทร์ วันร้อยหกสิบสี่ณลานอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางตำบลในเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ โอกาสนี้ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติได้รับชมการแสดง
ខ្ញុំនេកាយាប្រឡងអាដាមឡវតិរសាខ្ញុំណកាយាប្រឡងអាដាមឡវតិរសាអង្គើហើយគ្រូបាអើយចូលជួយខ្ញុំផងអង្គើហើយគ្រូបាអើយចូលជួយខ្ញុំផងអូយមេជួយខ្ញុំមាកណាមកជួយណវតិរកណាមកជួយខ្ញុំមាកណាមកជួយណវតិរកណាចូលជួយហើយខ្ញុំផង ជួលៀងទូណាលៀងហើយជួលៀងបងទូអាប្រងណចេញណាអើយយ៉ាងលួណាលនយងលួណាលន យ៉ាថាបងបាននៅនាងអើយចិនដានណជួយខ្លាំងបងបាននៅនាងអើយចិនដានណជួយខ្លាំងនាងអើយមកបានណណាកាណាខ្លាំងណស្រីអើយណ
เสียงปรบมือให้กับนางรำอัปสราจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานและท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำ
សុំសមាផងណាតាយាយយាយតាកូនចៅខុសតិចអើយใครฟังภาษาเขมรออกรู้นะว่าแม่พูดอะไร แม่ทำพูดว่าขอขมาค่ะ สมสมาตายายยายตา ปุปปักรักษาชาวสเรนยังเนอ ตายายบอกให้อภัยนะลูกหลานเอ้ย
เรียบร้อยแล้วขออนุญาตเรียนเชิญณ ลาน อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง เพื่อประกอบพิธี บวงสรวงขอขมาพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางเป็นลำดับต่อไป โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ จุดธูปเทียนสักการะพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางเรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่จะร่วมพิธีด้านหลังเลยนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โตอะระหะโตสัมมาสัม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพัง
สับ
อะปะราทัง ขมะทะเมภันเต อุกาสะทวารัตเย นะกตัง สัพพังอะปะราทัง ขมะทะเมภันเตอุกาสะ ขมามิภันเต ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เจ้าท่า
ได้กระทำการประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินสิ่งหนึ่งสิ่งใด ต่อพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง เจ้าพ่อหลักเมือง ประกำเมือง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาจังหวัดสุรินทร์
ขนลุก เลยอ่ะ แม่ขนลุก
ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดรับทราบ และเป็นพยานว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายขอขมาต่อสิ่งที่ได้ประมาทพลาดพลั้งไป พร้อมทั้งนี้ได้จัดเครื่องบวงสรวงสักการะ อันเป็นมงคลทั้งหลายทั้งปวงนี้ ถวายแด่ท่าน พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง เจ้าพ่อหลักเมือง ประกำเมือง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาจังหวัดสุรินทร์ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดยกโทษ และให้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อความสงบสุข ร่มเย็น ความเป็นสิริมงคล แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และจังหวัดสุรินทร์ด้วยเทอญ
สาธุ สาธุ
ลำดับต่อไป
ลมเย็นสบาย อากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ เหมือน ขนลุกอ่ะ ตะเกียขนลุกอ่ะหนูอ่ะ ไม่เชื่อไม่ได้นะคะ ระหว่างที่มีพิธีแม่คนลุกตลอดเวลาเลยอ่ะไม่ไม่ใช่ว่าอากาศหนาวนะคะคืออากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ ตอนนี้เหมือนทำพิธีแล้วค่ะมีลมเย็นสบายพัดมาในในพิธีนะคะตอนนี้ ท่านรับรู้อ่ะนะพูดถึงอ่ะ อย่างอ่ะให้อภัยลูกหลานนะไม่ ไม่ได้ตั้งใจเนาะอ่าโอเค นะทุกคนก็ขอให้ ได้ รับรู้ด้วยกันนะคะ ชาวสุรินทร์เราไม่ได้ เป็นเหมือนที่ทุกท่านเม้นมาในโลกออนไลน์นะคะ อาแม่คนสุรินทร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แม่สุรินทร์พ่อบุรีรัมย์ ลูกหลานชาวขแมร์โดยกำเนิดแท้ๆเลยค่ะเกิดที่นี่โตที่นี่นะคะ
สำหรับท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้มีเกียรตินะครับท่านทยอยเข้ารับธูปจากเจ้าหน้าที่ เพื่อร่วมประกอบพิธีบวงสรวง พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางเป็นลำดับต่อไปนะครับ
ไม่ต้องไปใกล้หรอกนั่งซูมตรงนี้แหละ ตัวเล็กเข้าไม่ถึงตะเกียแม่ถ่ายอ่ะมุดเข้าไปอ่ะแม่ตัวเล็ก
ครับสำหรับการประกอบพิธี บวงสรวงขอเข้ามา พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับในลำดับต่อไปจะได้เข้าสู่การประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคล ซึ่ง ในวันนี้ได้รับความเมตตา จากพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวนเก้ารูป ดังประกอบด้วยพระเดชพระคุณพระราชสุตาลังการที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์เจ้าอาวาสวัดพรหมสุรินทร์ พระครูปริยัติกิจธรรมรงค์รองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์เจ้าอาวาสวัดกลางสุรินทร์ พระมหาเจริญสุขคุณวีโรเปรียญธรรมเก้าประโยครองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์เจ้าอาวาสวัดศรีวิหารเจริญ พระครูปราโมทธรรมวงศ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ธรรมยุทธ เจ้าอาวาสวัดไตรรัตนาราม พระครูศรีปริยัติสาธรรองเจ้าคณะตำบลในเมืองเขตหนึ่งเจ้าอาวาสวัดคุ้มเหนือ พระมหาสายชนสุธีโรเปรียญธรรมเก้าประโยควัดกลางสุรินทร์ พระครูปิยธรรมกิจเจ้าคณะตำบลคอโค เจ้าอาวาสวัดมงคลรัตน์ พระครูสิริปัญญาวรคุณผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงวัดสารลอย และพระมหายุทธพิชาญ โยทัสสาสโน รองเจ้าคณะอำเภอกาบเชิง วัดโพรงสุรินทร์ ได้ให้ความเมตตาประกอบพิธีภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัส
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
วันนี้มันถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งที่ว่า
ปเนตังยตาจังกาสากยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิเกนติทัง
เราลูกหลานชาวจังหวัดสุรินทร์ ได้มีส่วนร่วมในการทำพิธี เจริญพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ แก่บ้านเมืองของชาวจังหวัดสุรินทร์เพราะว่า
ตนังปเนตังเอเตนะปัญญเยสจิสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินัง
หมายถึงว่าได้มีส่วนร่วม ด้วยความเต็มใจ
จติ
เรา
ความ
ธรรมปิ
คิดว่า
เต็มใจคิดว่า
ธัมเม นะตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุเยปุคลาอาตสตัง
มันคงไม่มีเพศภัยอะไรดอกเพราะว่า ทุกคนมีความตั้งใจทำดีทุกคน ไม่ว่าใครต่อใครเพราะว่าที่ตรงนี้มันเป็นที่ศูนย์รวมของ
จัต เอตานิโยคานิโหติเตทากินายาสุขตาสสาวกาเอเต
สิ่งทั้งดีไม่ดี มันจะมีอยู่ทั่วไปเพราะว่า เหมือนเวลาเราทำบุญอะไรเรายังเรียกสัมภเวสีมา
นิมหาปลานิ ธรรมปิสังเกนะตนังปณีตังเอ
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ มันก็จะมีปนเปกันเป็นเรื่องธรรมดา
สัจเจนะสวัสดิโหตุเยโสปยุตามนัสสัทธาเลนะเนกามิโน
ดูแต่นิ้วมือของคนเรายังไม่เท่ากันแล้ว ก็ให้พิจารณาดูเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราตั้งใจทำดี
สนามหิเตปฏิปตา
มันก็จะได้ดีกันเองทุกคน
แต่แต่ที่ฤาษีมา
ไม่ว่า
อมตังวิ
ทำนี่ชอบนิดเดียว
แต่แต่ฤาษีมาทำนี้อันนี้เป็นเป็นนอกเรื่องที่เราไม่ทราบไม่เห็น
นิโพติโพสมานาอิธรรมปิสังเฆรัตนัง
ผมก็ไม่ทราบผมเป็นคนสุรินทร์จริงแต่ผมก็ไม่ทราบ
สบายใจไหม
เตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุเขนังปุราณังนวังนาติสัง
แต่ก็ถือว่า เราได้ทำวันนี้ก็ถือว่าสบายใจ ได้เปลี่ยนบรรยากาศว่า จากสิ่งที่ว่าบางคนมองเห็นว่าไม่ดี
วิราคติตายติเกภวาสมิงเตขีนพีชา
ก็ถือว่าตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี มันจะปีใหม่แล้วก็อยากให้ทุกคนคิดดีทำดี
จันทานิอันติเทรายถายามปฏิโพอิธรรมปิเกนะตนังปณี
เพราะว่า ถ้าเราไม่คิดดีทำดีมันก็ ไม่รู้ใครจะให้ดีเรา
เอเตนะสัจเจนะสุวัติโห
อันนี้เป็นเรื่องเรื่องเรื่องคิดเอาเอง
แต่ในแง่มุมของพ่อมองกับการกระทำของ
ตุ
อ๋อแต่
ฤาษีเนี่ย
อ๋อแต่ในแม่ในแง่มุมของผมถือว่า
โอกาสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอทวนจะปิริยันจะอัสัม
มันมีตัวแทรกมีตัว ตัวแทรกมาซึ่ง เราไม่รู้ว่ามาแทรกมาได้ยังไง
อเว รังอสัมปทังเตทันจรังนิสินโนวาสยัง
เออเราไม่ได้ไป ไปตำหนิว่าใครดีไม่ดีหรอกเพราะว่าทุกสิ่งมันก็ไม่เหมือน
ยาวตัสวิคตมิโทเอตังสติงอธิตายพระมเมตังวิหารังอิธมาหุติติจะอนุปคัม
ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แล้วแต่คนที่ว่า จะชอบหรือไม่ชอบ เพราะบางทีสิ่งไม่ดีเราก็ไม่ชอบอยู่แล้วใช่ไหม เราชอบแต่สิ่งดีๆสวยๆงามๆ
ทัสเทนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกตังนหิจาตุคัมปะไสยังปุนเรติ
แต่นี้เราลูกหลานชาวสุรินทร์เหมือนกับว่า วันนี้ได้มาทำพิธีได้มาทำอะไรต่างๆ ก็ถือว่า มาขอขมาเราถือว่าได้สบายใจ
ติ
แล้วก็โล่งอกกันทุกคนทุกคนก็อย่าไปคิดมาก
จักขุมาเอกราชาหริสวันโนปัทวีปภาโสตังตังนัมมาสามิหริสวันนัง
บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องปล่อยไปตามลมกระแสลมนั่นแหละ อย่าไปยึดถือมากเกินแก่เหตุ
แต่ก็สบายใจขึ้นเนาะ
ปัทวีปภา
เพราะทำให้ใจสบายใจขึ้น
ตยัญจะโกตามิหเรม
เราเราทุกอย่างมันอยู่ที่ใจหมด
เยพระมณเมนะโมเตจะมังบาลยันตุนัมมัง
คุณพ่อชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะ
กมลโรจน์วิวัฒน์บรรหารครับ
ธรรมันตุโมทิยานโมวิโมตานัง
คนดีศรีสุรินทร์นะเนี่ย
กมลรอด
นะโม
พ่ออยู่กับพ่อบ่
กมลกมลโรจน์
โรดโรดโรด
เอาเอาเอากับพ่อเอง
กมลโรจน์
เอาเอากับพ่อเอง
นามสกุลอะไรพี่
อำเภอเมือง
นามสกุลแกอะไร
นิวัฒน์บรรหาร
อ๋อพ่ออยู่ในเมืองเราบ่
บรรหาร นิวัฒน์บรรหาร
คนดีศรีสุรินทร์คนดีศรีสุรินทร์
ตังนัมมา
จังหวัดสุรินทร์
ตอนนี้ได้รับเลือกยังไม่ได้
สามิหริสวันตังปัทเวป
ไปรับ
อายุเท่าไหร่ฮะ
ภาสังตยัญจะโคโตวิหเรมราติงเย
เจ็ดสิบปีไปรับกับนายก ค่าของแผ่นดิน
เวทกุสาปธรรม
สี่ปี
กมลโรจน์
เมเมนะโมเต
ครับ
ขอบคุณค่ะพ่อ
จะมังบาลยันตุนมา
กมลโรจน์วิวัฒน์บรรหาร
ครับ
ตุโพธานัง
อายุเจ็ดสิบสี่
อาจารย์โคสิตตอนนี้ได้รับโล่
ทิยานโมวิมุต
นะ
ค่าของแผ่นดิน
ตานังนโมวิมุตติยาอิ
ดีแล้วพี่ก็ถือว่าเป็นคุณค่าของชีวิต
ดีแล้ว
เรตัง
ได้เลยนะว่าคือว่าสบายใจขึ้นโอเคแล้วสบายใจ
ดีแล้วที่เราได้เนาะ เรามีชีวิตอยู่เขาให้ไง
ใช่ใช่
จมทาตรนาเตอ โนมือไทยมือคเนียเลย
ไม่ใช่ว่าให้ตอนตาย
เนาะมันมือเลยไอ้ผู้สื่อข่าวให้นี่
หนึ่งทำช่องเล็กๆแต่ว่า
เวที
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังคัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สะทุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัน
ทีฆรตัง
ทีครัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ